วิธีที่จะไม่เข้าไปเป็นก็คือ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย เพราะถ้ายินดียินร้ายก็จะเข้าไปคลอเคลียมัน หรือไม่ก็เข้าไปผลักไสมัน เพราะถ้าเข้าไปคลอเคลียหรือผลักไสมันเมื่อไรก็จะติดกับมัน เหมือนโดนยางเหนียวหลุดจากมันไม่ได้ เลยเข้าไปเป็นมัน เพราะฉะนั้นคิดดีก็ช่าง คิดร้ายก็ช่าง ให้ถือหลักช่างมันเอาไว้ ปล่อยมันไป ให้ดูมันเฉยๆ เห็นมัน เห็นมันเกิดขึ้น เห็นมันก่อตัว ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งกับมัน ในที่สุดมันก็จะดับไป ถ้าเรามีสติไวพอ เราเห็นมันก่อตัวเท่านั้นแหละ มันก็เลือนหายไปเลย มันไม่สามารถทนทานต่ออำนาจของการเห็นได้ การเห็นนี้มีพลังมาก เหมือนกับหมาที่จะเข้ามากัดเรา ถ้าเราหันกลับไปจ้องหน้ามัน มันจะหยุดทันที การเห็นมีพลังมากเลย มันสะกด มันยับยั้งได้ โดยไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องตี ไม่ต้องขว้างปาด้วยก้อนหิน แค่มองมันเฉยๆก็พอ เราก็แค่รู้ว่ามีความรู้สึกนึกคิดอะไรเกิดขึ้น ก็ดูมัน รู้แต่ไม่เข้าไปเป็น แต่ไม่ใช่ดูแบบจ้องเพ่ง ถ้าสติไม่เข้มแข็งพอ จะถูกมันดูดกลืนเข้าไปในความคิดและความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ต้องระวัง ผู้ปฏิบัติใหม่นี่ยังดูไม่เป็นก็ต้องใช้วิธีหันหลังให้มัน ไม่สนใจมัน มันจะเกิดขึ้นก็ช่างมัน ไม่เข้าไปผลักไส หรือคลอเคลียมัน มันจะง่วงก็ช่าง ฉันจะทำของฉัน เพราะได้ปรารภความเพียรไว้แล้ว อย่างที่ได้แนะว่าให้เอาวิริยะเป็นทัพหน้า ปัญญาเป็นทัพหลัง จะไปสู้กับกองทัพแห่งความลืมความหลง ซึ่งมีพลพรรคอยู่5ตัว คือความง่วง ถีนมิทธะ ความฟุ้งซ่านวิตกกังวล อุทธัจจกุกุจจะ ความลังเลสงสัย วิจิกิจฉา ความติดใจโหยหาสิ่งน่ารักน่าพอใจ กามฉันทะ ความขุ่นเคืองหงุดหงิด พยาบาท พวกนี้คือทัพหน้าของความหลงและความลืม ซึ่งเป็นศัตรูกับสติสัมปชัญญะ เราก็ต้องสู้เหมือนกัน เอาวิริยะเป็นทัพหน้าลุยเข้าไป ทำไม่หยุด ไม่ท้อถอย ขณะเดียวกันก็มีปัญญา คอยสอดส่อง คอยหาวิธีแก้ลำพวกนี้ ไม่ให้มันเล่นงานเราจนเสียผู้เสียคน หรือหมดเนื้อหมดตัวไป ให้เรารักษาความเป็นปกติ เป็นกลางไว้ในจิตใจ เมื่อเรามีความเพียรควบคู่กับอุบายแก้อารมณ์ เราจะสามารถเดินอย่างมั่นคงบนวิถีแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องได้ อารมณ์พลุ่งพล่านต่างๆที่รบกวนใจคือนิวรณ์ทั้ง5เหล่านี้ก็จะค่อยๆซาลงไป แต่กว่าจะถึงจุดนั้นก็จะต้องเจอทัพใหญ่ คนที่ง่วงก็จะง่วงมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่ง ถ้าเรายังสู้อยู่ต่อไปไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมหลับ ไม่ยอมตามใจมัน มันก็จะค่อยๆสงบลง เหมือนกับยอดภูเขา เมื่อเราไต่ขึ้นไปถึงยอดแล้ว มันก็มีแต่จะลาดลง ความง่วงเมื่อขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้ว มันก็มีแต่จะลง ถ้าเราอดทนจนถึงจุดนั้นมาได้ ไม่นานก็จะเกิดความตื่นตัว ในทำนองเดียวกัน ความฟุ้งซ่านที่ฟูขึ้นไม่หยุด เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะสงบลง เกิดความสงบในใจ บางทีไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ ความคิดมันน้อยลง เพราะเรารู้ทันมากขึ้น ความง่วงน้อยลง เพราะเราปรับใจเข้ากับสภาพที่สงบสงัด ไร้สิ่งเร้าได้แล้ว กามฉันทะและพยาบาทก็เช่นกัน เมื่อเรารู้มัน เราเท่าทันมัน ไม่เข้าไปยุ่งกับมัน มันก็จะสงบลงไป ตอนนี้แหละ อาการลงแดงก็จะค่อยๆหายไป จะเกิดธรรมชาติหรือสภาวะใหม่ในจิตใจของเรา แต่จะถึงจุดนั้นได้ต้องอาศัยความเพียรมาก ต้องมีความตั้งใจ ไม่ยอมแพ้มันง่ายๆ แล้วก็มีกุศโลบายที่จะจัดการกับมัน โดยวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย ทีนี้พอจิตสงบลงก็จะเริ่มเป็นสมาธิ สมาธิคืออาการที่จิตเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นธรรมชาติ เมื่อใดที่เรามีสติ สมาธิก็เกิดขึ้น เวลาเราทำงาน ถูพื้น ล้างจาน กินข้าว เวลามีความคิดผุดขึ้นมา ถ้าเรามีสติ มันฟุ้งเมื่อไรสติก็เท่าทัน ดึงจิตกลับมาที่อิริยาบถ หรือการกระทำนั้นๆ เมื่อกลับมาจิตก็เริ่มตั้งมั่น แน่วแน่ และเกิดเป็นสมาธิในที่สุด มีสมาธิกับการล้างจาน เพราะมีสติ มีสมาธิกับการเดินก็เพราะมีสติ ความแน่วแน่ตั้งมั่นของจิต ความเป็นหนึ่งเดียวของจิต เรียกว่าสมาธิ สมาธิทำให้เกิดความสงบ ความสุข ทำให้เกิดความเพลิน ถ้าเรามีสมาธิกับการล้างจาน ก็จะรู้สึกเพลิน เป็นสุข ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้เพราะเรามีสติ เราทำงานอย่างเป็นสุข เพราะเรามีสติ ตอนแรกๆ เราอาจจะรู้สึกเครียด หงุดหงิดรำคาญใจ อยากให้เสร็จไวๆ แต่ถ้าสติไวพอ เราจะรู้อารมณ์เหล่านั้น สติจะดึงจิตออกจากอารมณ์เหล่านั้นได้ทัน กลับมาอยู่กับการทำงาน เมื่อกลับมาแนบสนิทกับการงานได้อย่างต่อเนื่อง ก็เกิดเป็นสมาธิและความสุข สมาธิคือธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามมากับสติ มีสติแล้วก็เกิดสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม ความแจ่มชัดในการงานที่ทำ ไม่หลง ไม่พร่าเลือน ไม่เฉยไฉไปตามอารมณ์ จากนั้นก็จะเกิดเป็นสมาธิ พอเกิดสมาธิก็ทำงานได้สนุก เพราะมันเป็นสุข เกิดความเพลินขึ้นมา อย่างไรก็ตาม พอถึงตรงนี้เราต้องระวังนะ อย่าไปหลงติดอยู่กับความเพลิน อย่าเข้าไปในความเพลิน ไม่งั้นจะลืมตัว ลืมเวลา ลืมนัดหมาย ต้องรู้ทันความเพลิน ไม่เข้าไปในความเพลิน ถ้าเราเข้าไปในความเพลินเมื่อไหร่ จะลืมตัว สติจะหายไป สตินำไปสู่สมาธิก็จริง แต่สมาธิอาจไม่ทำให้เกิดสติก็ได้ อันนี้ต้องระวัง เราสามารถมีสมาธิโดยไม่มีสติเลยก็ได้ เช่น เราหลับตาตามลมหายใจจนเกิดสมาธิขึ้นมา แล้วเกิดความสงบ ดื่มด่ำกับความสงบและความสุขอย่างเต็มที่ ทันใดนั้นมีฟ้าผ่าลงมาดังสนั่น เราจะสะดุ้งตกใจเลย นั่งสมาธิแล้วสะดุ้งตกใจเพราะเสียงดัง แสดงว่าไม่มีสติ ใครเคยเป็นแบบนี้ไหม กำลังเคลิบเคลิ้มกับเพลงบรรเลงหวานๆ เบาๆ อยู่คนเดียวกลางดึก จู่ๆก็มีคนตะโกนเรียก หรือมีเสียงประทัดดังตูมขึ้นมา เลยสะดุ้ง ให้รู้ว่านั่นเป็นสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติ บางคนก็มีสมาธิกับการคิดมาก ดื่มด่ำกับมันจนลืมตัวก็มี มีเรื่องเล่าว่านักวิทยาศาสตร์เยอรมันบางคนเดินครุ่นคิดกับปัญหาวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าเขาเดินสะดุดหกล้ม หน้าคว่ำวัดพื้นเต็มที่ พอมีคนเข้ามาช่วยประคองเขา เขาก็พูดขึ้นมาทั้งๆที่กำลังนอนอยู่ว่า อย่ามาวุ่นวายกับผมได้ไหม ผมกำลังยุ่ง เขามีสมาธิกับความคิดอย่างมาก จนลืมตัวไปว่ากำลังนอนแผ่หลาอยู่ นี้เรียกว่ามีสมาธิแต่ขาดสติ เราต้องมีสมาธิที่ประกอบด้วยสติ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มีคนมาเรียก โทรศัพท์ดัง เสียงฟ้าร้อง เราก็สงบได้ เฉยได้ แล้วก็ลุกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างมีสติ สมาธิโดยไม่มีสตินี่เกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะการปฏิบัติที่เน้นสมถะมากๆ ต้องระวังอันนี้ ต้องให้มีสติให้ได้ สตินั้นประเสริฐกว่าสมาธิ ปฏิบัติแบบสมถะเน้นสมาธิมากๆนี่ มีมาก่อนพุทธศาสนา ก่อนจะตรัสรู้ พระพุทธเจ้าก็เคยไปเรียนกับอาราธดาบส อุทกดาบสมาแล้ว สองท่านนี้เชี่ยวชาญในสมาธิมาก ฝึกได้ถึงฌาน7 ฌาน8 แต่เมื่อพระพุทธเจ้าค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ วิธีการของพระองค์ต่างจากของผู้คนก่อนหน้านั้น ตรงที่เน้นเรื่องสติ หัวใจกรรมฐานแบบพุทธคือสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติเราต้องให้สติเป็นผู้นำ สมาธิตาม ไม่ใช่สมาธิตามจนสติหายไปเลย อันนั้นไม่ถูกต้อง หลวงพ่อคำเขียนก่อนมาพบหลวงพ่อเทียน ท่านก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน มีสมาธิมากกว่าสติ สติไม่มีกำลัง ตอนหลังอาศัยสติเป็นตัวนำ สมาธิตาม นั่นแหละถึงได้ทำให้ทุกข์เบาบาง สมาธินั้นมีเสน่ห์ เพราะมีรสชาติเด่นกว่าสติ คนเลยชอบ เพราะทำให้มีความสามารถพิเศษ หรือเกิดสิ่งแปลกใหม่ เช่น เกิดนิมิตขึ้นมา ในขณะที่สติทำให้เกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่น่าตื่นตาตื่นใจอะไร ไม่เหมือนสมาธิซึ่งมีของให้เล่นเยอะ แต่ก็ให้รู้ว่าสตินี่มีคุณค่ากว่าสมาธิ และทำได้ยากกว่า ที่ทิเบตจะมีการทำสมาธิภาวนาที่อาศัยภาพวาดที่เรียกว่าพระบท เป็นวัตถุหรืออารมณ์สำหรับกรรมฐาน เรียกว่าบริกรรมนิมิต พระบทนั้นเป็นภาพวาดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์และเทพทั้งหลาย รวมทั้งเทพที่รูปร่างน่ากลัว ซึ่งที่จริงก็คือบุคลาธิฐาน เกี่ยวกับสภาวะต่างๆในใจของเรานั่นเอง คนทิเบตใช้พระบทหรือภาพเหล่านี้ที่เรียกตังกะสำหรับทำสมาธิภาวนา โดยเอาภาพนี้มาเพ่งเหมือนกสิณ คนที่มีสมาธิดี เทพนี่จะออกมาร่ายรำต่อหน้าเลย เขาต้องทำให้ได้ถึงขั้นนั้น คือให้เทพหลุดจากภาพออกมาร่ายรำต่อหน้า อันนี้เรียกว่าปฏิภาคนิมิตก็ได้ ต้องมีสมาธิสูงมากถึงจะทำแบบนั้นได้ แต่อันนั้นทางทิเบตยังถือว่าไม่เก่ง ไม่ยากเท่ากับการพิจารณา จนทำให้เทพที่ร่ายรำอยู่ต่อหน้า คืนกลับสู่ภาพพระบทได้ ทำได้อย่างนี้ถือว่าเก่ง คนที่เอาเทพในภาพออกมาร่ายรำนี่ยังไม่เก่ง เท่ากับเอาเทพที่ร่ายรำกลับไปเป็นภาพเหมือนเดิม พูดอีกอย่างหนึ่งคือ สร้างนิมิตให้เกิดขึ้น ไม่ยากเท่ากับทำนิมิตให้หายไป ทำอย่างแรกต้องอาศัยกำลังสมาธิสูง แต่จะทำอย่างหลังนี้ได้ต้องอาศัยสติมาก สติจะบอกให้รู้ว่าเทพที่ร่ายรำนี้เป็นมายาไม่ใช่ของจริง สติช่วยให้ไม่ตื่นตกใจหรือหลงไหลกับภาพนิมิต ไม่ว่าน่ากลัวหรือสวยงามก็ตาม สติทำให้จิตเป็นปกติ และทำให้ภาพนิมิตหมดฤทธิเดช และกลับคืนสู่สภาพเดิม ถ้าทำได้อย่างนี้ทางทิเบตถือว่าทำได้ยากกว่า ต้องอาศัยประสบการณ์และสภาวธรรมขั้นสูง คนที่ไม่เข้าใจกรรมฐานแบบพุทธมักเข้าใจว่าการทำภาพนิ่งให้ออกมาร่ายรำนั้นเป็นเรื่องยาก ใครทำได้ต้องถือว่าเก่งและน่านับถือ แต่ที่จริงทางพุทธนั้นถือว่าการทำสิ่งธรรมดาให้เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดานั้นไม่ใช่เรื่องยาก ที่ยากก็คือการทำสิ่งไม่ธรรมดาให้กลับเป็นธรรมดา นี่คือปาฏิหาริย์แบบพุทธ ซึ่งต้องอาศัยกำลังสติอย่างสูง ในทางพุทธศาสนาถือว่าการทำอิทธิปาฏิหาริย์นั้นไม่ประเสริฐเท่ากับการยืนเดินนั่งนอนอย่างมีสติ ท่านติชนัทฮันบอกว่าการเดินบนพื้นโลกอย่างมีสตินั้นเป็นปาฏิหาริย์อยู่แล้วในตัว ด้วยเหตุนี้เองจึงถือว่าสติเป็นพี่ สมาธิเป็นน้อง ถ้าเอาสมาธิเป็นพี่ ระวังสติจะถูกละเลยจนหายไปเลย สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมาธิภาวนาในพุทธศาสนาไม่ได้มุ่งที่ความสงบในใจ หรือคลายเครียดเท่านั้น คนมักเข้าใจว่าสมาธิภาวนาแบบพุทธนั้นทำไปเพื่อความสงบ อันนั้นเป็นแค่ผลพลอยได้ หรือเป็นเพียงแค่ขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นเอง เราไม่ได้ทำสมาธิ หรือเจริญสติปัฏฐานเพื่อความสงบ เรามุ่งสิ่งที่สูงกว่านั้นคือทำให้เกิดปัญญา เจริญสติแล้วไม่เกิดปัญญา ได้แต่ความสงบก็ดีเหมือนกัน ช่วยให้หายเครียด หายทุกข์ไปชั่วคราว ก็ดีแต่ยังไม่พอ เราต้องทำให้เกิดปัญญาด้วย ปัญญาอะไร ปัญญาคือความเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ เห็นความเกิดดับของความรู้สึกนึกคิดต่างๆ สติช่วยให้เราเห็นจิตเห็นใจของเรา เห็นความคิดและความรู้สึกของเรา จนกระทั่งเห็นธรรมชาติของมันเลย รู้จักธรรมชาติของมันว่า มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ดับไป เหมือนกับคลื่นในทะเลที่ก่อตัวแล้วก็สงบลง ก่อตัวแล้วคืนกลับสู่สภาพเดิม เห็นเกิดดับ เกิดดับ เห็นจนกระทั่งเห็นว่าความรู้สึกนึกคิดของเรานั้น ไม่ใช่ตัวเราของเรา ก่อนหน้านี้ไม่เห็นอย่างนั้นก็เลยไปเอาจริงเอาจังกับความคิด เป็นบ้าเป็นหลังกับมัน กอดมันเอาไว้ ใครมาค้านก็โมโห เวลาเกิดอารมณ์ก็เช่นกัน โกรธก็โกรธเป็นบ้าเป็นหลัง เกลียดก็เกลียดน่าดู ที่จริงความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้มันก็แค่สายลมที่พัดผ่านเข้ามา ไม่น่าไปจริงไปจังเอาเป็นเอาตายกับมัน มันเป็นเพียงสิ่งที่ผุดขึ้นมาในจิตใจของเรา แล้วก็ดับไป สติทำให้เกิดปัญญา รู้ธรรมชาติของมัน ทำให้เห็นว่าความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้ ไม่น่าเอาไม่น่าเป็น ไม่ควรยึดถือเป็นตัวเป็นตนมากขึ้น ที่เรียกว่าเกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ ปัญญาเช่นนี้แหละที่จะทำให้เราปลดเปลื้องความทุกข์ไปจากจิตใจได้ เมื่อเราเห็นความคิดจนรู้จักธรรมชาติของมัน รู้ว่ามันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา จะรู้จักปล่อย รู้จักวางได้ ปัญญาทำให้เราสามารถปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดต่างๆได้ เฝ้าดูมันเฉยๆ เป็นผู้เห็น ไม่ใช่เป็นผู้เป็น เคยมีคนมาถามหลวงพ่อคำเขียนว่า หลวงพ่อทำยังไงดี หนูเครียดเหลือเกิน หลวงพ่อตอบว่า ถามไม่ถูกให้ถามใหม่ เขานึกขึ้นได้ เลยถามว่า ทำยังไงดีหลวงพ่อ ความเครียดมันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน สองประโยคนี้ต่างกันนะ หนูเครียดจังเลย กับความเครียดมันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน หนูเครียดเหลือเกินนี่หมายถึงไปยึดเอาความเครียดมาเป็นฉัน เป็นของฉัน แต่คนที่บอกว่าความเครียดเกิดขึ้นนั้น เขาเห็นความเครียด แต่ไม่ได้ไปยึดว่ามันเป็นฉัน เป็นของฉัน มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ อันนี้เรียกว่าเป็นผู้เห็น ไม่ใช่เป็นผู้เป็น หนูเครียดเหลือเกิน หนูเกลียดเหลือเกิน นี่คือผู้เป็น ส่วนผู้เห็นคือผู้ที่เห็นความเครียดเกิดขึ้นในใจ เราต้องไปให้ถึงจุดนั้น ความเครียดเกิดขึ้นในใจหนู อันนี้ถูกต้อง คือไม่ไปยึดเอาว่าความเครียดเป็นฉัน เป็นของฉัน ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากเลย ฉะนั้นขอให้มีแต่ความเครียด แต่อย่ามีผู้เครียดนะ มีความโกรธ แต่อย่ามีผู้โกรธ เราต้องเห็นตรงนี้ให้ได้ มันมีแต่ความเครียด แต่ไม่มีผู้เครียด มีแต่ความคิด แต่ไม่มีผู้คิด